สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BLU-VOLTZ Society Channel ดีๆ ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของรถไฮบริดและรถ EV กันครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงประเภทของรถไฟฟ้าหรือรถ EV กัน รถ EV หรือ Electric Vehicle สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทครับ ประเภทแรกคือรถ เอช EV หรือรถไฮบริด ประเภทที่ สอง รถ พี เอช EV หรือรถ Plug-in และสุดท้ายคือรถ BEV หรือรถแบตเตอรี่ไฟฟ้าครับ สำหรับรถไฮบริดนะครับจะเป็นรถที่ทำงานอยู่ สอง ระบบ คือการใช้เครื่องยนต์และไฟฟ้าในการขับเคลื่อน สามารถชาร์จไฟได้ด้วยตนเอง ในขณะที่รถ Plug-in จะเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งไฟฟ้าล้วนและไฟฟ้าผสมเครื่องยนต์ และเพิ่มการชาร์จจากพลังงานภายนอกเข้ามาในสถานีบริการต่างๆ ส่วนรถ BEV จะเป็นรถไฟฟ้าล้วนครับ ในขณะนี้นะครับ BLU-VOLTZ เราได้ให้บริการรถในกลุ่ม เอช EV ของ Toyota Lexus และ Porsche ในบางรุ่น และคาดว่าในอนาคตจะเพิ่มรุ่นรถในกลุ่ม Plug-in และ BEV ต่อไป สำหรับรายละเอียดรุ่นรถที่ให้บริการ เพื่อนๆสามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท บลูโวลต์ ดอท คอม ในเมนูสินค้าครับ ท้ายนี้ BLU-VOLTZ จึงขอฝากข้อมูลดีๆ ไว้ให้กับเพื่อนๆ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเราในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป และหากมีคำถามสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ทุกช่องทาง สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ